ไปมาเล่นนอกบ้านวันเดียว ดู ดูข้าวเหนียว ดูข้าวเหนียว โดนพ่อตีแน่มะม่วงอยู่ไหน นั่น มา นี่นะคะ ลงสระเรียบร้อย ไปแล้ว มาเลย มีความสุข ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไหมเนี่ย ข้าวเหนียว ไปแล้ว กลับมาโดนตี มาเร็วเร็วมีความสุข มีความสุขสนุกสนาน ไปหลบภัย มะม่วงดูมะม่วงนะ อ่าข้าวเหนียว ไหนดูสภาพสิลูก ทำไมมะม่วงทำไมข้าวเหนียวเป็นหมาอย่างนี้ล่ะลูก ดูดเลย มีความสุข มีความสุขนะครับ ไปแล้วนะ แม่กลับบ้านก่อนนะ ไม่สน นานทีแม่จะพามาวิ่งไม่กลับง่ายๆหรอก สนามกว้างนะแม่นะ โอ้มีโคลนให้เล่นด้วยแม่ พออาบน้ำตายเนี่ย <laughs> เร็ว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 หาแม่เร็วด่วนเลย ใครไม่มาอดกินนมไปซื้อ <laughs> ไม่สนใจนมแล้วครับนาทีนี้ กลับบ้าน กลับบ้าน ด่วนด่วน แม่ถือไม้เรียวรอแล้วนั่งลงนั่งลงนั่งลง กลับบ้านเลย นั่งลง มะม่วงนั่งลงเก่งมากลูกเก่งมากข้าวเหนียวนั่งลง นั่นส่วนเขาหลิน งาน หลังจากปล่อยไปเล่นอยู่
เออคือไปน้ำรถ
สนามกีฬา
ถ้ามันโหลดได้เพราะว่า
ที่โรงเรียน ดูหน้าข้าวเหนียว มะม่วง
เออ
สนุกไหม
เพราะนั้นมันใหญ่อยู่ดิ
ข้าวเหนียวสนุกไหมลูก
เพราะฉะนั้นเขาก็สวมสวมปุ๊บรถ
ต่อไปอาบน้ำ อันนี้ต่อไปอาบน้ำ